ใช่35คือมาตรฐาน30คือ standard เอาง่าย30คือเรื่องปกติ35คือ เป็นเรียกว่าไงเป็นมาตรฐาน ส่วน35ขึ้นไปจนถึง40เนี่ยคือเรื่องเซอร์ไพรส์ หรือเปรียบง่ายๆก็เหมือนโบนัสออกผมใช้อย่างนี้เลยใช้คำว่าโบนัสออก ใช่ ส่วนหลังลีก็จะลดแก๊งตัวเองเป็นเล่น half หลังลีก็จะเป็นเล่น half แทนใช่หลังลีก็จะเป็น half ทันทีหลังเที่ยงคืนแต่คือเป็น half เลย แก๊งดูไว้จะกลายเป็น half ทันทีไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันทำแก๊งมาก็ว่าจะพยายามทำให้มันเต็ม41นะ แต่ทำไมตอนไปเล่นจริงมันเป็น half ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน ยังหาสาเหตุไม่ได้ นี่แหละมั้งอาจจะเป็นความลับของดูไว้มั้งที่หลายแก๊งสงสัยว่าทำไมดูไว้มันถึงแข็งทำไมดูไว้มันถึง แน่นขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้มั้ง เพราะเราฝึกด้วยการแบบว่าเต็ม40แต่เราเล่น half ไงอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นด้วย อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ได้มันเลยทำให้เราค่อนข้างเรียกว่า เหนียวแน่น ใช่หรือว่าเป็นความลับที่หลายแก๊งที่เขาถามอยากรู้กันว่าเพราะอะไรนี่แหละคืนนี้แหละ ใช่ ไฟแรกแพ้ไฟสองงอม ไฟสามเครื่องติดไฟสี่เครื่องร้อน
บ้านเทน่าเซบ้านเทน่า
เซบ้านเทน่ามา
ชนแน่
เซบ้านเทน่ามาชนเซบ้านเทน่ามาชนเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ดูแบงก่อน มาเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนที่คุยกันเมื่อวานเล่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 นเหมือนเดิม อย่ามือเฮ้ย ต่อกลุ่มไว้เล่นเหมือนเดิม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  ค่อยๆเล่นค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปค่อยเล่นไป เล่นในพื้นที่เราเล่นในพื้นที่เราอย่าไกลเกินอย่าไกลเกินอย่าไกลเกินเล่นตรงถนนอย่าลงต่ำเล่นตรงถนนอย่าลงต่ำอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่างเพื่อนมึงไม่ต้องให้มันกดดันมึงอย่าให้มันกดดันมึงอย่าให้มันกดดันมึงเอามันลงมามึงเอามันลงรถระบบมันโง่นะเข้ามาแล้วเข้ามากลางไฟให้มึงแล้วนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นระวังตัวเองระวังตัวเอง save ตัวเอง save ตัวเองอย่าเล่นข้างล่าง save ตัวเอง save ตัวเอง
อยู่เราไม่ดิอยู่เราไม่ดิ
เรื่องรอ กลุ่มหนึ่ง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 เอากลุ่มหนึ่งเอากลุ่มหนึ่งเอากลุ่มหนึ่งเอาที่เหลือด้วยไป ที่เหลือด้วยไปที่เหลือด้วยไป ด้วยไป ที่เหลือไม่ลงที่เหลือไม่ลงแค่กลุ่มหนึ่งพอลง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 
อย่าวิ่งวนน้อง
ข้างเหี้ยอะไร
กูดูสายไฟให้
มึงก็โง่ไอ้เหี้ยมึงข้างเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอีกา
ตีกูกลับด้วย
ลกเลือน
เฮ้ยเราเพื่อนไปเราเพื่อนไปเราเพื่อนไป เบรกให้ เบรกให้อีก เอาเพื่อนกลับมาได้ เอาเพื่อนกลับมาได้ยิงให้
แม็กไปเอาเพื่อนมาดิ แอบไปเพื่อนมา
เฉินหลังแลมโบหลังพี่เฉิน
เรื่อง
มา
ได้ได้ได้ไปได้ไปได้ไป
พี่ชาวเวอร์หน่อย
ให้ให้
พี่จันมันได้ก็
เอาเลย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 โฟกัสให้โฟกัสให้อยู่
จีบได้
โฟกัสให้อยู่เล่นไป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 โฟกัสอยู่
เล่นไปเล่นไป
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อยเฮ้ยดูไว้ ดูเพื่อนหน่อยเฮ้ยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย ดูเพื่อนหน่อยเฮ้ยดูเพื่อนหน่อย ยิงไม่ออกไว้สัตว์
ไอ้บ๊อบชุบตรงกลางไอ้บ๊อบชุบตรงกลาง
ช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยดูเพื่อนหน่อย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้
กระมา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 ไกลไปกระมากระมาน้อง
กูยิงไม่ออกว่ะเย็บแม่ เดี๋ยวเพื่อนให้ดูกันไว้ดูกันไว้ได้ดี เล่นกันไว้เล่นกันไว้เล่นกันไว้ดูไว้เล่นกันไว้เล่นกันไว้
เล่นกันไว้ดูไว้ ต้องยิงนะพี่เฉิน
ดูเรื่องรู้เรื่องครับดูเรื่อง ค่อยเล่นกันค่อยเล่นกันไว้ ผมแดงโฟกัสหน่อยโฟกัสผมแดงหน่อย ยิงให้แซม ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย ดูเพื่อนหน่อยดูไว้ดูเพื่อนหน่อยดูไว้ดูเพื่อนหน่อย ให้ เล่นกันไว้เล่นไว้ไว้ดูไว้เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้ อย่าให้ชุบเพื่อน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 ได้ชุบเพื่อนได้
สวยบอยสวยบอยสวยบอย
ผมแดงมาเยอะนะหลังบ้านมาเยอะผมแดงเยอะ
ค่อยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเอากลับมาได้เอากลับมาได้ค่อย
ไปมันไม่มีอะไรเลย
ขึ้นวะ เล่นด้วยกันเล่นกันไว้เล่นกันไว้ค่อยเล่น
มันชุบเพื่อน ไม่เป็นตัวชุบไม่เป็นตัวชุบ
ได้พี่ผมให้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 
ไปต่อเลยไปต่อเลยเนาะช่วยหมด
ชุบเพื่อนด้วยไว้ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อน ด้วยฝั่งชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อนฝั่งมันด้วยฝั่งกูชุบเพื่อนฝั่งมันดูเพื่อนดูเพื่อนชุบเพื่อนฝั่งมัน ชุบเพื่อนฝั่งมัน ชุบให้ชุบเพื่อนฝั่งมันชุบเพื่อนฝั่งมันชุบเพื่อนฝั่งเราชุบให้หมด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 
มันไล่บี้กูนะไม่ลงรถสวยเล่นปืนขาตายเหรอไอ้เต้นไล่บี้กูจับเลยนะ
ให้ ไปช่วยเพื่อนหลังไฟไปช่วยเพื่อนหลังไฟเราช่วยเพื่อนหลังไฟมันช่วยเพื่อนหลังไฟมัน เรามึงโจ ยิงให้โจยิงให้โจ ช่วยเพื่อนไฟมันช่วยเพื่อนไฟมันช่วยเพื่อนไฟมัน
เยอะมากเลยว่ะพี่ ช่วยผมว่ะ
ได้อยู่เหรอแวน
พังแล้วก็ก่อแตก
ไม่ต้องมาชุบเพื่อนหลังไว้ต้องมาชุบเพื่อนหลัง
มาช่วยเพื่อนพี่สั่งเพื่อนมาอยู่ มาช่วยเพื่อนหลังไฟมันหน่อย
เพื่อน
กูต้องชิ่งนะกูไม่คุมนะต้องชิ่งนะไม่ทันแล้วเพื่อนตายหาหมดแล้ว ภาพรวมที่พี่เห็นนะตายหาหมดแล้วเพื่อนตาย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 หมดแล้วใช่เพื่อนตายหมดแล้ว ต้องชิ่งแล้ว
แวนแวนแวนวิ่งซ้ายตามแวนแวนวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายตาม
เจอผมเจอผม
จะลากขึ้นเขาไอ้นี่นะ
ไอ้แปลกจัดเลย
ไม่เลยครับพี่
กูโดนเละจัดอ่ะมันไม่มีใครมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้อง
ให้ชนะ
ให้ชนะให้ชนะ
ไป
กูเองกูเองกูเอง ยิงกูยิงกูยิงกู
ยิงเลยยิงเลย
ยิงกูจุ่มจุ่มไอ้หูดับ
ได้กูตอนนี้ดิ ยิงแล้วยิงเองยิงเองยิงเอง
อย่างที่คุยกันไว้เลยอ่ะ
เออมันไม่ได้เล่นอย่างที่คุยเว้ยคน
ที่น่าตายนะ
ตายใช่พี่ตายเลย
ปมแดงสาม
ตายเลยพี่พี่ตายเลยพี่ตายเลย
ไอ้เหี้ย
ตายเลยตายเลยตายเลยพี่
ตายแล้ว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 
เสร็จแล้ว
ยังพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
ได้คุยกันนะ
ตายแล้ว
ที่ตรงเติมน้ำมันซ่อมรถดีๆ
เอาหัวลังตั้งมารับหมายผมดีพี่
สวยสวย
เออ
ผมกลับมา
โอ้ยเย็ดแม่เอ้ยมึงไฟไม่โฟกัสกันอีกแล้ว
ใช่ปะแล้วน่าพูดในวอลเหลือ
เว้ยว่าเดอะฟังชิด
ว่านะ
แบร์ไม่อยู่นี่แล้ว เฮ้ยมึงเลิก
ไอ้ พอผมบอกแหละไฟ3 เฮิร์ตเชื่อผมยังบอกแล้วไฟ3เฮิร์ตผมบอกมาแล้ว confirm
อยากเล่นรถหน้าเยอะตอนนี้
ไม่มี
พี่มีสองห่อพี่มีสองห่อ
เอามาให้ผมห่อหนึ่ง
เอาให้พี่ตูนเลย
ของ152
พี่วิทย์มีห่อป่ะพี่วิทย์
คุณต้องเล่นดีเลยวะ
มึงอย่าวุ่นวายดิ
เห็นคนอื่นเล่น
อย่าโดนไหม
ไม่ต้องขึ้นมารถผมพี่แบรี่ไปคนละรถไปคนละคันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วอผมค้างด้วยวอผมค้างด้วย
ใช่เนี่ย ผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้ พี่แบบพี่
กูมากับมึงกูจะไปไหนอ่ะ
วอดับแล้วตายแล้ววอดับแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ใบดา
มีรถปะ
พี่ใบ
เอาวอลไปดิ
พี่เฉิน
นี่ได้แล้ววอ
พี่แบรี่เขาไม่มากับผมอะเอาไงอะ แม่ผมต้องสามสดนะ
เอาเลยตู้เอาเลย
ไอ้แบรี่แบรี่แบรี่ขึ้นมาแบรี่
เฮ้ย มึงอย่าวุ่นวายมึงจะพูดเหี้ยนักหนาเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้สัตว์พูดกันไม่หยุดเลยเหี้ยมเป็นอะไรกัน
นี่ห่อป่ะพี่แบ
มีสามห่อ เฮ้อไอสัตว์สุดท้ายใครนอน
ไปเราน่าจะแปลกๆอะไม่รู้ดิผมดูแล้วมันแปลกอะสถานการณ์มันแปลกมากเลย แปลกแบบไม่เน้นอะ
นะมึงรอเลยไอ้เฉิน
ผมมี ID 30 อันอะในตัวไม่แก้พี่เก็บ
มีอยู่14เลย
ตะกี้ใครยิงกูไม่ล้มไม่เหี้ยกูใส่กล่อง
ไอ้กูกำลังจะเท่เลยกูเปิดตีหัวแม่งตายอุ้มศพกลับมาตัวกูอยู่ที่พื้นกูโดนแม่งตีตายได้ไงไม่รู้โดนแต่ไม้แบบเนี้ย
นี่แหละถ้าเวลาไม่เน้นมันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือเวลาไม่เน้น มันจะแบบนี้แหละ
ห่อ15หาย55นะ
เวลาเราไม่เน้นภาพมันประมาณนี้ทุกครั้งครับ ไอ้เรื่องปกติ
ดูรถกู
มึงตั้งใจหน่อยมึงตั้งใจหน่อยเพื่อน ถ้าเรามาแลดูจนเนาะไอ้เหี้ย ไม่มีพวกอันนี้กันเลยเนาะ
พอบนหัว พ่อจะเอาเราเนาะ เราสั่ง
กินข้าวอยู่นะ
โดนไล่แล้ว
เดี๋ยวผมเก็บจีไว้ก่อน
ซื้อถังซื้ออันนี้ก่อนนะ เติมน้ำมัน ไปถ้าสมมติจีผมขึ้นตรงไหนเขามาช่วยพี่เฉินนะ เพราะพี่เฉินอยู่ในมือผมไอผมอยู่ตอนนั้นไดโนเสาร์ เติมน้ำมัน
อย่าไปคิดมากคิดมากแก๊งเราชอบลุ้นๆ คิดซะว่าแก๊งเราชอบลุ้นๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันชนะง่ายไปไงทีมงานเราเลยเอาให้ซะหน่อย
ไม่ไปเล่นในเมืองก่อนได้ไปเล่นในเมืองก่อนได้
ทีมเราชอบลุ้นๆทีมเราชอบลุ้นๆผมบอกให้ชอบลุ้น
8อีก9 นาทีพี่ปัดเกาะได้นะตอนนี้เกาะหมด
กูไม่มีเกาะไอ้เหี้ยนั่นนะ แล้วโดนยิงตกเลย
ในเมือง ในเมืองในเมือง ในเมืองก่อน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 ตำรวจไอ้แบโดไล่ใน
ๆ
ไม่มึงฟังกูไปในเมืองให้หมด
ชอบลุ้นๆทีมงานเราชอบลุ้นๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่ลุ้นไม่ใช่ดูไว้อีกแล้ว เออ ชนะขาดไม่ชอบ ชอบเป็นหอ
แม่งในที่สุดก็ชนะไฟแม่งสักทีเนาะพี่แบรี่เนาะ
เออไอ้เหี้ยปากดีนะมึงไอ้เหี้ยแพ้ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
พี่เมื่อวานมึงแพ้เขาสุดไฟเลยนะ มึงเตรียมตัวหน่อยพี่แบรี่พี่
เมื่อวานกูไม่ตั้งใจเล่น
นี่ โอ้ไง ได้ทีเอาใหญ่นะไอ้สัตว์แบรี่
นี่โดนด่าเลยนะไอ้สัตว์
ไม่มันไม่ได้ไม่ตั้งใจเล่นอย่างนั้นแต่อารมณ์แบบไปด่าเล่นกับพวกมันอ่ะแล้วมันก็แบบเหมือนกลายเป็นแบบติดเล่นแบบ โดนแบบไม่รู้ตัวไอ้เหี้ย มันไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
โง่ไงไอ้เหี้ย
มันไม่เหมือนกับ
ข้ออ้างไอ้เหี้ยโง่นักไอ้สัตว์
กูอยากรู้เมื่อกี้ใครขับไปเก่ายิงกูวะไอ้เหี้ยกูมีเกาะนาโนไอ้สัตว์กูโดนเมสตอนกูปล้น ใช่หรอ
อารมณ์แบบไม่เหมือนตีกับคนอื่นอ่ะตีคนอื่นด่ากูตั้งใจเล่นตี
เข้ามา ไม่เฟอร์โดนไล่เฟอร์โดนไล่เฟอร์โดนไล่ เฟอร์โดนไล่ใช่เฟอร์โดนไล่
เออไปเก่งซะแล้วเฮียแบรี่ไปเก่งไง
ตำรวจวอตโซนตู้หมูเยอะ
ทวิตเตอร์ทวิตดิใครไม่ไหวผ่านหน้าคุกทวิตเลย ผมทวิตให้พี่เผื่อบางคนมันไม่อ่าน ทวิตหน่อยใครไม่ไหวผ่านหน้าคุกNTR
เฮียกูลงดันรอแล้วไอสัตว์40 นาที What the fuck
ไอ้เหี้ยเฉินมึงพูดดิมึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เฮียกูพูดได้กูด่ามึงเลยไอ้เฮียสถุน
ให้ใครคุกเข่า หน้าส้นตีน
นี่นี่นี่ปากเก่งเลย
ไม่มึงบอกมันว่ามัน
ปากเก่งปากเก่งขึ้นมาทันที
ไม่ คนมาด่าไอชินพี่มันไม่มีรถ
ปากมันซิ่งขึ้นมาทันทีเลยเฮียแบรี่ ปากมันผิวไหวขึ้นมาทันทีเลย โอ้แล้วแม่งตัวเฮียเลยเฮียเนี่ยของแท้
มันต้องอันนี้เว้ยมันต้องทำอ่ะมันต้องทำให้ได้เหมือนในไปขับอ่ะเข้าใจปะ มันต้องเอาเว้ย